และในขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนิน จากพระตำหนักเปี่ยมสุขนะครับเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ศาลาราชประชาสมาคมนะครับ
ขบวนรถยนต์พระที่นั่ง เคลื่อนจากพระตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวลออกมาทางด้านถนนเพชรเกษมนะคะก่อนที่จะมุ่งเข้าสู่ ประตูทางด้าน ข้างของวังไกลกังวลนะคะซึ่งระยะทาง ขบวนเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้เป็นระยะทางที่ไม่ไกลมากนักค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีพสกนิกรรอเฝ้าชื่นชมพระบารมีอย่างเนืองแน่นตลอดเส้นทางถนนเพชรเกษมที่เป็นจุดที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านนะคะซึ่งบางคนเดินทางมาจากจังหวัดไกลๆค่ะแล้วก็มาจับจองพื้นที่ตั้งแต่ช่วงสายของวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเพียงหวังที่จะได้ชมพระบารมีวินาทีหนึ่งก็เป็นสุขใจแล้วค่ะ ขณะนี้ขบวนที่นั่งเคลื่อนเข้าสู่ ซอยหัวหิน 35 นะคะเคลื่อนผ่าน
อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับที่มีประสบนิกรแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่พวกเราเคารพบูชาและก็เทิดทูนสูงสุด และนี่ก็เป็นสิ่งยืนยันนะครับว่า ประสบนิกรชาวไทยรักในหลวงและสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเหนือสิ่งอื่นใดที่พวกเราจะเคารพและก็เทิดทูนไว้ตราบจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ
ค่ะขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีค่ะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินดามาตนะคะพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณค่ะเสด็จถึงที่ศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวลแล้วค่ะ
เรายังคงได้ยินการเปล่ง เสียงถวายพระพรจากพระสงฆ์นิกรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในวันนี้อย่างไม่ขาดสายเลยนะคะว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเคลื่อนสู่ท้องพระโรงศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวล เสด็จพระราชดำเนินไปหลังพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลทรงคม จากนั้นจะประทับพระราชอาสน์ค่ะ
ค่ะสำหรับการหล่อพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลนั้นนะคะเป็นราชประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนานค่ะเมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชทรงรับพระบรมราชาภิเษกแล้วนะคะจะทรงหล่อพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ขึ้นไว้สำหรับทรงสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ราชสมบัติและรัฐสีมาอาณาจักรค่ะรวมทั้งพระราชวงศ์แล้วก็ราษฎรภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ดังปรากฏในพระราชพงศาวดารราชการสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะคะว่ามีการเชิญพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ไปในงานพระราชสงครามด้วยค่ะแสดงให้เห็นว่าพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์นี้มีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วนะคะ
และในขณะนี้นะครับ พระวิสูตรหรือว่าม่านนั้นก็ได้ถูกเปิดออกแล้ว
และหลังจากที่ พระวิสูตรได้เปิดแล้วนะคะ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศี ลานิยา ตัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ